ไล่ลงมาช้าๆนะครับ มันจะได้ไม่มีฟองอากาศ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองติดฟิล์มกันรอยแบบใสลายเคฟล่าสำหรับติดด้านหลังเครื่องโทรศัพท์มือถือ vivo Y สิบเจ็ด หรือ y สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ รูปร่างตัวแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเรามาดูข้างในกันเลย <laughs> ปิว ข้างในก็จะมี ฟิล์มใสลายเคฟล่านะครับ แผ่นแอลกอฮอล์นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองแบบเปียกและแบบแห้ง อันนี้ก็สติกเกอร์ดูดฝุ่นนะครับ เอาไว้ทำความสะอาด หมดแล้วครับ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ เราก็ทำความสะอาดตัวเครื่องกันก่อนนะครับ โดยใช้ผ้าแอลกอฮอล์เบอร์หนึ่งนะครับ เช็ดให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยผ้าแอลกอฮอล์เบอร์สองนะครับ วิธีเช็ดแนะนำให้เช็ดแบบวงกลมนะครับ หมุนมือไปเรื่อยๆ หมุน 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 <laughs> เช็ดให้แห้งเลยนะครับ เสร็จแล้วนำฟิล์มใสลายเคฟล่านะครับ มาแกะตรงนี้ออกก่อน แกะออกก่อนนะครับ อ่า ลองกะดูก่อน ถ้าติดแล้วน่าจะได้ลักษณะแบบนี้ อืมโอเค ตามด้วยสติกเกอร์ดูดฝุ่นนะครับ ปกติจะใช้แค่อันใหญ่อันเดียวนะครับแตะสติกเกอร์ให้ทั่วนะเลยนะครับ แล้วก็แกะฟิล์มใส่ลายเคฟล่านะครับ ลอกมาเลย วิธีติดนะครับ เราเล็งจากด้านบนก่อนนะครับ เอาขอบให้มันตรงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาขอบให้ตรง เสร็จแล้วเราก็ไล่ลงมาช้าๆนะครับ มันจะได้ไม่มีฟองอากาศ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไล่ฟองอากาศไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับช้าๆ ถ้าสมมุติเรา ลูบแล้วรู้สึกเอ้ยมีฟองอากาศเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ไล่ไปใหม่ ฟิล์มเคฟล่าจะติดง่ายกว่าฟิล์มใสนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ซื้อไปเผื่อสำรองในตอนติดก็ได้นะครับ ถ้าเรากดฟิล์ม แน่นๆแล้วนะครับไม่แนะนำให้ลอกออกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าลอกออกเนี่ยฟิล์มก็จะเสียละ อันนี้ติดเสร็จแล้วนะครับแต่ยัง เดี๋ยวต้องมาเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ ครับผม ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกับการติดฟิล์มกันรอยแบบใสลายเคฟล่าที่ติดหลังเครื่องมือถือ vivo Y สิบเจ็ด นะครับ ถ้าต้องการเลือกซื้อสินค้าสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ สั่งซื้อสินค้าผ่านทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ